อ่ะ ว่ายังไงคะ
ย่าบอกว่าย่าขา
ค่ะ
หนูอ่ะกินไก่กินอ่ะหมูค่ะ บอกว่าปวดปวดท้อง
โอ้ปวดท้อง
เป็นไงคะปวดขี้ใช่ไหมคะ
ปวดท้องค่ะ
เขากินได้ไหมคะ
ก็กินส้มตำมาค่ะ
ส้มตำกับไก่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอตรวจร่างกายหน่อยจ้า
จ้า
ไม่มีอะไรค่ะต้องนอนพักก่อนนะคะ
ค่ะ
กินยามันปลอมไหมคะ
ค่ะ
ใส่ถ้วย
ค่ะ มีต้องมีค่ารักษาพยาบาลไหมคะ
มีค่ะ
อ๋อไม่มีเงินทำไงคะ
5 บาทค่ะถูกค่ะ
อ๋อถูกเหรอ
ใช่ค่ะ
5 บาทเหรอคะ
โรงพยาบาลใหม่ค่ะ
อ๋อโรงพยาบาลใหม่อ๋อโรงพยาบาลใหม่ถูก
นี่ค่ะ ต้องผ่าตัดแล้วค่ะ
ผ่าตัดด้วยเหรอ
ผ่าตัดคอไม่ต้องผ่าตัดเองนะคะผ่าตัดนิดหน่อยค่ะ
ค่ะผ่าตัดนิดหน่อยค่ะ
นี่มีของเล่นด้วย
ค่ะ
นอนปุ๊บเบื่อหายได้เล่นของเล่น
ค่ะ
ชิเต้
ค่ะ
เอาทายา
ทายาค่ะ
นี่ทายา
ค่ะ
เช็ดเช็ดเช็ด เช็ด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  ไปนอนพักก่อนจ้า
โอเคค่ะนอนพักกลับบ้านได้แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะต้อง5-6 วันเนี่ยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ถึงหายได้ค่ะนอนเป็นปอมคะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ค่ะขอเอาตังค์นะ
โอเคค่ะอ่ะ5 บาทใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคค่ะ
จ้าเป็นคน